ต้องถามก่อนเลยพราวเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาเล่น นัดกับนัด
ก็ ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากครับแต่ว่าก็สนุกดีครับ
อืม
ได้ข่าวว่า
ตอนแรก
ไปเรียนมาด้วย
ก็เรียนกับหม่อมน้อยครับแต่ก็เพิ่งตอนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเรียนเองครับเพิ่งเริ่มเรียนครับ
หม่อมน้อยใช่ใช่ครับ อันนี้ เพิ่งเริ่มเรียนครับ
เป็นไงครับในวิชาเรียนกับเหตุการณ์จริง
ก็อย่างที่ว่าก็เพิ่งเริ่มเรียนนะครับก็ยังเรียกว่าไงครับก็ยัง
ยังเกรงๆอยู่ครับ
เกรงๆอยู่ครับยังเอาวิชามาใช้อย่างเต็มที่ได้ไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ อีกอย่างด้วยวันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่พวกฤทธิ์
ได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยครับได้มา
ครับเจอพี่ๆเจองานเจอบทอะไรเงี้ยครับก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ยังเกรงอยู่ครับ
ได้เข้าฉากกับพี่อาร์กับพี่บี้แล้ว
ครับ
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับโตโน่
ก็สนุกครับเพราะว่าพี่เขาก็เป็นกันเองครับแล้วก็คือผมกับฤทธิ์แล้วก็พี่บี้พี่อาร์คือก็เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือก็เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วเคยเจอกันตามงานต่างๆอยู่แล้วครับ
ครับแล้วก็ เลยทำให้เวลาเข้าฉากกับพวกพี่เขาสองคนรู้สึกไม่เกรงนะครับ
ครับ
มีการถามไหมคะว่าฉากนี้เป็นยังไงพี่เขาสอนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ถามก็คือตอนแรกพวกเรามาแล้วเกรงครับแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าพี่เขาก็เป็นเหมือนกันครับดังนั้นก็
อืม
เลยทำให้เราไม่ค่อยเครียดกับว่าเราจะ คือตอนแรกผมสองคนก็กลัวว่าจะทำออกมาแล้วแบบ ทำให้พวกพี่เขาเสียเวลาอะไรเงี้ยครับ
กับซิทคอมเป็นไงบ้างครับมุก
ก็
ชอบไหมครับ
เมิร์กทันไหม
เออ
<laughs>
ต้องรอดูครับครับต้องรอดูว่า
ฮะ
เป็นยังไงครับ
เมื่อกี้เห็นฉากนี้ต้องล้มไปกี่รอบคะเจ็บไหมคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าซ้อมบวกรอบจริงก็หลายรอบเพราะว่าของฤทธิ์ล้มตั้งแต่ฉากแรกยันฉากนี้ก็ยังล้มอยู่ครับเพราะว่าล้มบ่อยมากในเรื่องนี้
อืม
ก็ตั้งแต่ฉากแรกที่เข้าก็มีหลายฉากครับที่ ฤทธิ์คิดว่ามันยากเพราะว่าจะเป็นฉากก็คือการเล่นซิทคอมเนี่ยคือมันจะต้อง มันจะไม่ใช่แสดงอย่างเดียวแบบไหลๆไปเรื่อยๆครับจะมีแบบซ้อมบทซ้อมคิวซ้อมจังหวะกันว่าจะขึ้นรับกันตอนไหนอะไรเงี้ยรับกันส่งกันตอนไหนอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ลิก็เจอไปก็หลายรับหลายส่งเลยครับมีทั้งใส่เอฟเฟกต์ก็คือเลือดกำเดาไหลอีกก็คือโอ้วันนี้ก็คือหนักเลยครับ
แล้วชอบไหมครับกับงานแสดง
ชอบครับชอบเพราะว่า คือในเมื่อผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเราเขาให้โอกาสเรามาทั้งสองคนแล้วก็อยากจะรับโอกาสไปแล้วก็คือ เป็นสิ่งที่อยากทำมานานอยู่แล้วด้วยครับ
โตโน่นะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สนุกดีครับสนุกดีกับงานแสดงก็คือผมสนุกกับการที่ ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำอะไรนี้ครับคือเราก็ไม่รู้ว่างานแสดงมันยากหรือว่าง่ายอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอได้มาทำตรงนี้แล้ว มันก็สนุกดีครับบวกกับพี่ๆเพื่อนๆร่วมงานนะครับคือพี่เขาเป็นกันเองด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่า
ครับครับ
สนุกครับ
คา
นอนหลับไหมเมื่อคืน
ค่ะ
นอนหลับนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ทำงานแล้วก็เรียนจนดึกครับ <laughs> ก็หลับสนิทครับ
character ในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโตโน่
ก็เป็น ก็คล้ายๆกับจะเป็นตัวผมเองนะครับก็แต่ว่าในเรื่องก็คือผมเป็นน้องพี่อาร์เป็นญาติอะไรประมาณนี้ครับฤทธิ์ก็จะเป็น
น้อง
น้องพี่บี้
ของฤทธิ์ก็เป็นน้องของพี่บี้แล้วก็ ก็จะเป็นตาม character ตัวตนจริงๆเลยครับแล้วก็คือในเรื่องก็คือจะเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
บทบาทคล้ายๆกันของพี่โตโน่ก็จะเป็น
สจวต
สจวตประมาณนี้ฮะ
อืม ก็มาปรับนิดหน่อย
ใช่ครับ
ครับ
แต่คงความเป็นตัวเองของฤทธิ์ก็จะเป็นบทโก๊ะโก๊ะ
ก็เป็นบทซุ่มซ่ามโกโก้อะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ครับ
โตโน่ล่ะคะ
เป็นบทใจร้อนครับครับแล้วก็ชอบใช้กำลังอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
<laughs> แต่ว่าตัวจริงผมก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับในเรื่องนะครับแต่ว่าคือลักษณะนิสัยหรือว่าการพูดจาอะไรเงี้ยอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าในเรื่องคือจะเป็นแบบ
อืม
ร้อนร้อนร้อนหน่อยแล้วก็อารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยครับ
อืม
หลังจากถ่ายไปนี้ต้องกลับไปปรับมุกไหมครับเพราะว่า แต่ละคนเขาเซียนทั้งนั้น
เขามีมุกสดอยู่ตลอดเวลา
ใช่แต่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่าคือว่าบางครั้งคือ
ครับ
อย่างในความคิดผมคือถ้าเราเล่นตามบทอย่างเดียวเลยอันนี้แต่ว่านี่เป็นซิทคอมไงครับมันอาจจะเหมาะก็ได้กับการที่แบบเรามีไอเดียอะไรขึ้นมาใหม่ๆแล้วเราก็ลองใส่มันเข้าไปอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าไม่ดีพี่ผู้กำกับเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยแต่ถ้าดีมันก็ดีก็โอเค
อืม อืมอืม
จะได้เล่นกี่ตอนคะ
ตอนนี้ก็คือเล่นไป ตอนนี้คือที่ได้รับทราบมานะครับก็คือ2 ตอนครับรับเชิญ2 ตอนก่อนครับ
อืม
ครับ
ครับ
พี่นกเป็นยังไงบ้างพุ่มกับใจดีไหม
พี่นกใจดีครับพี่นกใจดีก็คือตั้งแต่เข้าฉากมาคือพี่เขาจะสอนตั้งแต่ว่าอ่ะทำไมเราถึงแสดงอาการนี้ออกมาทำไมเราถึงพูดคำนี้ออกมาก็คือต้นเหตุเป็นยังไงมาจากอะไรเขาสอนให้เราคิดตรงนี้ก็จะทำให้แบบ ง่ายขึ้นเวลาเราจะทำกิริยาท่าทางออกมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมจะได้ชมตอนแรกกันเมื่อไหร่คะ
อืม
สิงหา
ช่วงสิงหาครับช่วงสิงหา
ก็ประมาณสิงหาครับ
อืมอ่ะฝากละครเรื่องนี้ค่ะ ซิทคอม
ครับถ้ายังไงก็นี่เป็นซิทคอมเป็นละครเรื่องแรกนะครับที่ผมแล้วก็ฤทธิ์นะครับได้มาแสดงก็ยังไงก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆคนดูอะไรเงี้ยช่วยติดตามแล้วก็ช่วยสนับสนุนเราด้วยเพราะว่า
ก็ ครับ
เราตั้งใจทำกันมากๆครับอยากให้คนที่มาดูมีความสุขครับ
ครับ ครับ
สิงหาคมนี้ครับพี่
สิงหาคมนี้นะครับ ฝากทุกคนช่วยกันดูด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ